สวัสดีครับพบกับรายการกิจชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ท่านที่เข้ามาใน YouTube กิจโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องต่อยอดจากคลิป Forex 3D ซึ่งผมก็นำเรื่องราวมาหลายต่อหลายคลิปหลายต่อหลายตอนด้วยกัน มันก็ยังไม่จบผมก็จะติดตามเสาะหาข้อมูลต่างๆมานำเสนอ อันนี้ก็เป็นผลพ่วงจากการที่ คุณกระทิงไปออกรายการโหนกระแส ก็ไม่รู้จะได้มากกว่าเสียหรือจะเสียมากกว่าได้การที่ไปออกรายการโทรทัศน์ หรือการที่ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน มันอันตราย และจริงๆแล้ว มันไม่ควร เป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะเราเป็น ฝ่าย ถูกกล่าวหา พูดอะไรผิดไปมันก็จะกลายเป็นประเด็น นะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าจากเริ่มต้น รู้จักเฟลิกซ์ 3D ได้ยังไง ก็เล่าไปรู้จักกับพี่ ดิดแฟนพี่สาวกระปุกย้ายไปแล้วก็โยงไปถึงอภิรักษ์ นะ แล้วก็ ไปถึงนิโก้ นะ ว่าอยู่ออสเตรเลีย แล้วก็ยืนยันว่า14ลูกข่าย ไม่ได้เป็นคนชวน นะ อันนี้เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าผังของเพจแฉ ฟลิก 3D ว่าผิดนะเขาบอกว่าไอ้ลูกข่าย14คนเนี่ยเขาไม่ได้ชวน พอขายแม่ขายลงทุนไป 1.2 ล้านบาทมาเป็นลูกข่ายยังไงเขาก็ปฏิเสธไม่ได้ชวน แค่พูดคุยแนะนำเฉยๆ นะ ก็ไล่มา และยืนยันว่ากล้าให้ตรวจบัญชีทั้งครอบครัว14คน เราก็คุยกันว่าไม่ได้เงินแล้วก็ให้ทำใจ นะส่วนกรณีว่าไปปิดปากไม่มีเงินปิดปากอะไร รถ Lamborghini ที่มีบางส่วนบอกว่ามีกระทิงก็บอกว่าไม่เคยจับพวงมาลัยเลย นะครับแต่ตอนนี้โตศักดิ์สิทธิ์กระทิงก็บอก ไม่ได้ชักชวนไปรู้จักกันในสนามบาสนะ แล้วก็พร้อมรับผิดชอบถ้าผิดจริงก็จะออกจากวงการ ก็ไม่ต้องบอกแล้วครับถ้าผิดจริงออกจากวงการผิดจริงก็ติดคุกนะสิครับมันก็ต้องออกจากวงการอยู่แล้ว นะ แล้วเขาก็พร้อมให้ตรวจสอบ นั่นแหละก็ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราว เล่าเรื่องต่างๆโดยละเอียด นะครับ ก็ปรากฏว่า หลังจากนั้น ก็ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าได้ทราบข้อมูล จากเพจดังกล่าวแล้ว ก็เพจที่ผมว่านี่แหละ แล้วได้สอบถามไปยัง DSI ก็ทราบว่าชื่อดาราคนดังกล่าวและบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่เคยปรากฏในสารระบบการสืบสวนสอบสวนของ DSI ตั้งแต่เริ่มต้น รับแจ้งจากความจากผู้เสียหายจำนวนหมื่น กว่าหมื่นคน ก็ไม่มีบุคคลใดให้การซัดทอด ไปถึงดาราคนดังกล่าว ก็คือคุณกระทิงนี่แหละ ซึ่งเชื่อว่าอาจเกิดจากดาราคนดังกล่าวและบุคคลใกล้ชิดอาจมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยค่าเสียหายการจนเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงไม่ติดใจเอาความ ก็บอกว่า ดาราคนนี้เขาคงจะเคลียร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีว่าถ้าเกิดว่าไม่ ผู้เสียหายนะ สมมติว่ากระทิงนี่นะ มีเครือข่าย จะกี่ชั้นก็ตามนะ14แล้วต่อไปเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดว่า ไม่มีใครแจ้งความเอาเรื่องกระทิง DSI ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ต้องมีผู้เสียหายมาแจ้งความก่อน ผมก็เข้าใจว่ากรณีนี้ ถ้า14คน ที่เป็นลูกข่ายรวมทั้งโตศักดิ์สิทธิ์ด้วย คุยกันเรียบร้อยอาจจะไม่ได้ยัดเงินยัดทองหรอกออกมาคุยตกลงกันเรียบร้อย ว่า ไปแจ้งความก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก นะ ก็ช่วยกันดีกว่าก็คงจะจบผมใจผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ปรากฏว่าทนายรณรงค์เขาไม่คิดอย่างนั้นน่ะ เขากัดไม่ปล่อยจริงๆนะ เขาก็ให้ คุณปิยณัฐสุขยัง เลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ก็ไปร้องเรียนกับ DSI ให้ตรวจสอบดำเนินคดีกับกระทิง ขุนณรงค์ ในลักษณะเป็นแม่ข่ายชักชวนลงทุน ในแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ในความผิดพรบแชร์ลูกโซ่ โดยระบุว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน โดยการฉ้อโกงประชาชนดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายร้องทุกข์ กล่าวโทษพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจ สามารถดำเนินคดีได้แต่เมื่อไม่มีผู้ร้องทุกข์ตนก็จะทำหน้าที่แทนและมาดำเนินการกล่าวโทษ นะ ก็สรุปว่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่ส่งคุณปิยณัฐไปร้องทุกข์อ่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่14คน ที่ว่า เราไม่รู้14คนนี้เป็นของจริงของปลอมก็ยังไม่รู้นะ ก็ต้องดูกันต่อไป นะ แล้วก็เลขารัฐมนตรีก็กล่าวว่าก็ได้รับรายงานแล้ว ก็จะตรวจสอบ ก็จัดการต่อไป ที่จริงงานนี้นะผม ต้องยกเครดิตให้ทนายรณรงค์ แก้วเพชร ซึ่งเกาะติดสถานการณ์มาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ปี 2562 อ่ะ ตอนนั้นที่ออกมานะมีการเอาคนมามีการเผาพริกเผาเกลือ ก็ไม่ได้มีคน ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะ ก็ยังคิดว่าไอ้แก๊งนี้มันเป็นแก๊งป่วนเมืองหรือเปล่า มันมาเอาเรื่องดารา ซึ่งดารานักร้องนักแสดงอ่ะสำหรับคนไทยนั่นน่ะ คนพวกนี้เขาเลยเป็นมนุษย์ไปนิดนึงเกือบจะถึงเทวดาเพราะเป็นบุคคลสำคัญ ที่ไม่ควรที่ใคร จะไป โจมตีไปก้าวก่ายไปให้ร้ายในตอนนั้นเป็นอย่างนั้นเลยนะ แล้วปรากฏว่ามาถึงตอนนี้ต้องใช้เวลา เกือบ3 ปีตัวจะครบ3 ปีแล้วนะเดือนตุลาคม ความยุติธรรมความจริงก็ค่อยปรากฏ ขึ้นมาทีละนิดทีละนิด และร่วมเวลา3 ปีที่ผ่านมา ไอ้คนที่เป็นผู้ เสียเงินเสียทองอ่ะ บางคนก็ป่วยเป็นมะเร็งตายไปก็มี บางคนก็เครียดเป็นโรคซึมเศร้า บางทีก็มาทั้งตระกูลเลยพ่อแม่พี่น้อง มาทุ่ม อยากจะรวย บางคนก็ไปเอาบ้านไปจำนองเอารถไปจำนำก็โดนยึดไปหมดแล้ว เงินสักบาทก็ยังไม่เคยได้ เพราะคดีมันยังไม่ถึงที่สิ้นสุด ที่ผมไลฟ์ไปคลิปที่แล้วว่าโตศักดิ์สิทธิ์เป็นสุภาพบุรุษ ในวงการบันเทิงก็มีคนแย้ง ว่าไม่ใช่ โตเป็นพวกปอดแหก เพราะว่า ถ้าเป็นสุภาพบุรุษจริงต้องออกมาแฉ ถึงกระทิงไม่ใช่ไปปกป้องกระทิงนี่เขาก็คอมเมนต์มาแบบนี้ ผมก็ถึงบางอ้อ บางทีผมก็ ความคิดผมก็ผิดก็มี เพราะผมไม่ได้เป็นผู้ถูกกระทำผมไม่ได้โดนโกง พ่อแม่พี่น้องโคตรเง่าผมไม่โดนโกง ผมก็เลยเบา ในเรื่องนี้แต่ก็ถึงบางอ้อแล้วผมก็เลยต้องมาตามเรื่องนี้ ต่อไป นะครับ ก็มารู้จักทนายรณรงค์แก้วเพชรกันหน่อย มาดีนะมาดี มาทำคดีดังๆหลายคดีนะ แล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจ มาวิพากษ์วิจารณ์คดีของน้องแตงโม คดีตรวจหาสารเสพติด ก็หลายคดีนะที่ออกมาพูด เขาจบนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เป็นทนายความเป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ขอให้ความช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียหายหลายต่อหลายคดี ให้ได้รับความ ยุติธรรมและการเยียวยาที่ดีที่สุด ก็มีช่อง YouTube ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ใช้ชื่อว่าทนายคู่ใจ ผลงานที่ผ่านมานะ คดีลูกชายของพ่อแม่ชาวประมงพม่า ที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำที่ท่าจีน คดีแม่ยายแจ้งจับลูกเขยยอกโยดหวย12 ล้าน คดีกระบะชนแล้วหนีเด็กชาย9 ขวบจนขาขาด คดีนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เทคโนถูกตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดยิงเสียชีวิต คดีสาวปล่อยเงินกู้ถูก ถุงดำคลุมหัวเสียชีวิตภายในรถ คดีแอปพลิเคชันขายภาพโป๊สองสาว คดีพ่อค้าส้มตำถูกยัดยารีดเงิน นะครับ นั่นก็คือ ผลงานของ ทนายรณรงค์แก้วเพชร คือมาแนวนี้หมดเลยนะคนที่เป็นทนายความและที่มีชื่อเสียง ในช่อง YouTube และมีชื่อเสียง ในสื่อมวลชนมาแนวนี้หมดเลยแต่บางคน เมื่อโด่งดัง มีชื่อเสียงแล้วแม้ก็จะเพี้ยน ไป นู่นนี่นู่นนี่หลงตัวเองไป ก็มีเยอะ คนพวกนี้สุดท้าย ก็จะตายตอนจบ แต่ตอนนี้เป็นขาขึ้นของทนายรณรงค์ซึ่งมาจับเรื่อง Forex 3D และเรื่องนี้ก็ไปอีกยาว แล้วก็ขอบคุณนะที่ ก็มาให้ความรู้เรื่องนี้ เพราะว่า คนทำคดีมันจะรู้ดี กว่าคน ที่อยู่วงนอก เขาได้ไปสัมผัสผู้เสียหายจริงๆเขาเล่าว่าจริงๆแล้วผู้เสียหายตอนแรกมีเยอะ แต่ที่ไปเดินขบวนไปประท้วงไปเผาพริกเผาเกลือมีน้อย เพราะคนส่วนใหญ่ไม่กล้าเปิดเผยตัวก็คืออาย และอาชีพดีๆทั้งนั้นหมอพยาบาลวิศวกรครูบาอาจารย์ข้าราชการนายทหารนายตำรวจ เยอะแยะมากมายเสียเงินไปแล้วก็อายแต่ก็อยากได้เงินคืน พักหลังก็เริ่มทยอยเข้ามาเยอะแยะ ตอนแรกก็ผู้เสียหายก็10,000 กว่าคน แต่พอ DSI สอบสวนไปก็เหลือประมาณ 9,000 กว่าคนตามที่เป็นข่าว เพราะว่าบางคนที่มาแจ้งความน่ะ คือไม่ได้เสียหาย ลงทุนไปล้านหนึ่งเนี่ย ได้คืนเดือนละแสน ได้คืนมา2 ปีแล้วอ่ะ กำไรซะด้วยซ้ำไป ก็คืออยากจะได้เงินต้นล้านหนึ่งคืนอันนี้ DSI เขาก็ตัดออกตัดออกตัดออกไป เขาไม่ถือว่าเป็นเขาก็มันได้กำไรเนี่ยคนลงแรกๆจะได้กำไรหมดอ่ะ ถ้าเกิดตัวเองไม่ไปบอก ต่อกันไปก็จะไม่โดน แล้วจริงๆมันก็มีแม่ทีมแม่ข่ายเยอะแยะมากมายไปหมด แต่ มันไม่สามารถที่จะเอาเรื่องทุกคนได้มันจะต้องใช้เวลานาน แค่ 9,000 กว่าคนนี่กว่า DSI จะเรียกมาสอบทีละคน 9,000 กว่าคนก็ใช้เวลาไปเกือบ3 ปีละ นะ อันนี้ก็ต้องให้เครดิต DSI และผมคาดว่า เงินมากขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะซื้อ DSI ได้เพราะว่าถ้าซื้อไป เรื่องก็จะจบไปตั้งนานแล้ว มันก็จะ คนที่จะปิดก็มีอภิรักษ์คนเดียว แต่นี่คนผิดมีเยอะมากๆแล้วก็ยังมีชุด4ชุด5ชุด6ต่อไป คนที่ทำความผิด คนที่เป็นแม่ทีมแม่ข่ายก็ หายใจไม่ทั่วท้องกันแล้วล่ะตอนนี้ ก็ยกเครดิตให้ทนาย รณรงค์แก้วเพชรนะ หลายคนก็บอกผมว่าผมก็มาไล่ด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าคนนั้นกันทุกวัน โปรดไปดูคลิปทั้งหมดของผมนะครับ300กว่าคลิปชมก็มีครับ ชมก็เยอะ ลองไปดูครับ วันนี้ผมดู คลิปที่คุณสุทธิชัยหยุ่น พูดคุยกับ เจ้าพ่อ อุตสาหกรรม ชื่ออะไรลืมไปแล้ว เจ้าของ อุตสาหกรรมอมตะ นะ ชื่ออะไรคนนี้เป็นคนดังมากๆนิคมอุตสาหกรรมอมตะครับ ผมฟังเขาก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยเยอะไปหมดเลย เขาคุยเยอะไปหมดเลยคุยกันแบบสนุกสนานนะครับ ก็ปรากฏว่า ผมก็นั่งดู นั่งฟังอะครับ นั่งฟังคุณอะไรไหน ส่งมาหน่อยคุณวิกรมใช่คุณวิกรม นะครับคุณวิกรมกับคุณสุทธิชัยหยุ่นก็คุยกันก็เรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อง กษัตริย์อังกฤษอลิซาเบธที่สอง คุยหลายๆเรื่องผมก็ดูคอมเมนต์น่ะ โอ้ปรากฏว่าก็มีคนชมคนเห็นด้วยมีคนด่าก็มี ด่าแบบเสียหายหายเลย ด่าเขาแบบไม่ไว้หน้าเลยทั้งที่ระดับคุณสุทธิชัยหยุ่นนะ และคุณวิกรมนะยังโดนด่าเลยผมก็เลยไม่เป็นไรวะขนาดคนระดับนี้เขายังโดนเลยแล้วเราเป็นใครอ่ะเราก็โดนบ้างแล้วผมถือว่าโดนน้อยที่สุดนะครับในการคอมเมนต์แต่ละคลิปนะครับก็สบายใจ ไป ครับ ก็สรุปว่าเรื่อง Forex 3D ก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะทำคลิปต่อไป ว่า ทำไมพิงกี้ได้ประกันตัวไม่ได้ประกันตัวแต่ทำไมดีเจแมนและใบเตยได้ประกันตัว นะคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมดเลย ผมถือว่าทุกท่านเป็นผู้มีพระคุณกับผมนะครับดังนั้นไม่มีใครติดตามไม่มีใครฟังแล้วผมก็จะพูดให้ใครฟังครับ ท่านที่เข้ามา ในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่สายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมจะสร้างที่พิษณุโลกนี่แหละครับ บริเวณวัดราชบูรณะ inbox เข้ามาพูดคุยครับ ร่วมบริจาค 1,000 บาทก็จะเขียนชื่อนามสกุลติดไว้ที่ฐานรากฐานพระองค์ท่าน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี